สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ากลับมาพบกับแนวทาง สามห้าน้อยจ้าแยกน้อยน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย Vip จะเป็นแนวทางของวันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งจากมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปแนวทางสามห้าน้อยมื้อวานจะแยกน้อย วันที่ยี่สิบสามน้อยพิเศษจะเด่น เก้ากับแปดวิ่งลูดจ้า สำหรับผลสามตัวบนสามแปดสอง แปดสองบอพลาดจะมาตรงๆเลยน้อยพิเศษบนจ้าตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหสวยงามเด่นแปดวิ่งรูดแปดมา ล่างสามเก้าจ้าสามเก้าจับคู่พลาดไปเนาะมือนี่โอ้โหเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮามาจ้าสำหรับพิเศษเด่นมาครบบนล่าง แปดมาบนเก้ามาล่างแต่จับคู่พลาดไปเนาะเก้าหกเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองมาสามเก้าจ้า เขาเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาจับเข่าบน สำหรับรอบปกติหกกับหนึ่งผลศูนย์สองสามล่างหกสองสำหรับล่างหกสองจับคู่เข่าตรงๆจ้ารอบปกติบ่ต้องกลับจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกมา โอ้โหเน้นผิดตัวแอดจอยเน้นหกแปดกับหกเก้าเนาะรอบปกติมาหกสองสำหรับรอบ Vip จ้า เก้ากับหนึ่งผลเจ็ดเจ็ดสามล่างสองสี่ หากว่าเฮามีหนึ่งสี่เนาะเข้ามาสองสี่ถือว่าเสียดไปแต้มเดียว แล้วก็เก้าสี่เนาะจ้ะ สำหรับผลสรุปฮานอยแยกน้อยของเฮามือมือวันที่ยี่สิบสามตามนี้เลยจะจับคู่เข้าตรงๆจ้ะสองน้อย โอ้โหเสียดายสามเก้า รอบพิเศษเนาะ เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นอกจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้าสำหรับวันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์มื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาก็ลงให้สองสูตรเนาะ ฮานอยก็ลงให้สองสูตรสำหรับฮานอยก็คือสองสูตรแล้วก็สองสไตล์เนาะถือว่าตอบโจทย์คนดูเนาะ นะถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมเนาะจ้ะถ้าบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้ชมเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมักสูตรใดก็สามารถเข้าไปนำเปรียบที่นำเข้า สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็นำไปเปรียบเทียบพิจารณาการเบิ่งได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจะแต่ละแนวทางเนาะจ้ะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะน้อยพิเศษจะหากับ แปด จับคู่เด่นห้าวิ่งรูดห้าพิเศษ มี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่จ้า สำหรับน้อยปกติเด่นสามกับสอง วิ่งลูดจ้า สามห้า สามหก สามแปด สามหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะ รอบสุดท้าย Vip เด่นไปที่ศูนย์และเจ็ดจ้ะ จับคู่ศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ คู่เด่น เจ็ดหนึ่ง ตามด้วยเจ็ดสองจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ฮานอยแต่ละน้อยแต่ละรอบ น้อย Vip ขอเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้า เด่น รอบปกติเด่นสองวิรุธสอง สองสี่ สองห้า สามห้า สามหก แปดหนึ่ง แปดสาม รอบพิเศษ ห้าเจ็ด ห้าเก้าจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดสามารถ นำไปเปลี่ยนแนวทางได้เนาะบ่มักบ่ชอบคือปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับสามห้าน้อยของเฮามื้อนี้แยกน้อยก็ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาครบ สามน้อยเลยละค่ะเนาะจ้าขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า